แตกเลย
หนูทำแตกเลยเหรอ เอ้า
แตกเลย
แตกเลยเหรอ เฮ้ยทำไมแตกเลยอ่ะ
มันไม่แตกเลยเนี่ยมันไม่แตกเลย
อ้าวเหรอ
อ้าวมัน
อ๋อมันแตกเลยโอ้ใช่เหรอ
ร้องไห้เลย
ผมก็ออกไปข้างหนึ่ง หนูยายติ๋มยายติ๋มถึงบ้านยังยายติ๋ม เมื่อวานนี่ไปงานถามหายายติ๋มยายติ๋มไปไหนเห็นว่านั่นน่ะนั่นแหละมันไม่ขี่มันไม่ขี่เอาไปเลย พี่พลอยไม่เอาละเพชรไม่เอาละเพชรขี้เกียจเนาะมึงเพชรขี้เกียจหาอยากจะขอหาอยากจะขออะไร
อยากได้
เฮ้ยมันมีหลาย ๆ ตัวก็บ่เอาคุณน่ะ ของตัวเองนั่นทิ้งหมดเลยนะหนูโยนอย่างนั้นไม่ได้เอาต่อตัวนี้ให้ยายดูหน่อยสินี่นี่ดูดูนะ อันนี้ยายทำนะ นี่นี่หนูทำสิยายทำไม่ได้อ่ะ
ไม่เลยไม่จะทำตัวให้แบ
หรอทำตัวอะไรทำตัวแบ้เหรอวัวให้ยายดูสิ
ไม่
เอา
ทำลูกกายไม่หนูเพชรทำไก่กล้อง
เออไข่กล้อง
ไหน
นี่ไง
แด
แดนแดนแดน
ดูสิ
ไหนไหน
แดนดูสิ
อู้แทนแทนแทน
แดนดูสิ
เออหลับถ้ายายหลับตาดูไหม
แดนแดนแด
แทนแทนแทนเฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ
อบ
ตะอบโอ้โห
อบอบ
อบอบอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพชรทำเค้กให้
พี่ทำอะไร ดูดูพี่ร้องไห้ป่ะหรือพี่ดีใจเฮ้ย มีอะไรเนี่ย หัวใจด้วย สิงโตหรือว่าแมวเนี่ย
Happy birthday to you ได้
จ้า
ทำให้ Happy birthday ให้หนูหน่อย
อ่าได้ค่ะ Happy birthday to you
อาจารย์หลับตา
หลับ Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ปอปอปอ
ไหน มาแล้วเหรอ
นั่งแต่แต่นายเค้กมาแล้วนายเค้กมาแล้ว
ไหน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 เป่าได้ค่ะ มามาร้องให้ยายก็ได้
นี่ไงเค้กหายไปไหน
เอาเค้กหายไปไหนหรอ เค้กมาให้หนูหน่อยค่ะ เค้กเค้กอยู่ไหนนะ หนูเห็นเหรอเมื่อกี้เนี่ย หนูมีด้วยเหรออ๋อนี่ไง
Happy birthday to ตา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 
เอาหลับตาเหรอเอา
Happy birthday to you อาจารย์หนูได้ฟังเพลง ฟังเพลง ฟังเพลง ฟังเพลงตีให้หนูหน่อย
อ๋อ หนูร้องไม่ได้เหรอ
มึงไม่ได้
ทำไมหนูไม่ได้ล่ะ หนูก็ร้องได้อยู่แล้วเนี่ย
หนูร้องไม่ได้ อาจารย์ร้องให้หนูหน่อย
อ่ะ หนูร้องให้เมื่อคืนเนี่ย
มันเวลาหนูเลยจะแต่นั่นจะแต่
จ้า จะให้ นี่ หนูจะให้ยายร้องใช่ไหม
Happy birthday to you.
พี่พลอยมาร้องให้หน่อย
อาจารย์ อาจารย์ อัปปะ อัปต้นไม้
อันนี้ดอกไม้ให้คุณ อันนี้อบ อบ อบ อบ